สวัสดีค่ะผู้ชม สวัสดีค่ะแฟนๆ วันนี้เราจะพาไปนาเกลือเดินกินนะคะ ตลาดกลางคืน เดินเข้าไปตอนแรกเราก็จะเจอร้านขนมจีนกัน ขนมจีนอันน่าอร่อยมาก แต่ยังไม่ได้ซื้อกินนะคะ แค่ดูเฉยๆ เดินไปก็จะเดินไปก็เจอร้านทอดกล้วยทอดมัน เอ๊ะเด็กน้อย อันนี้ลูกใครก็ไม่รู้ น่ารักจังเลย มาแล้วก็มาเจอขนมนะคะ อันนี้ร้านรองเท้า โอ้สวยมาก มีแต่ถูกๆ แต่ไม่ได้ซื้อนะคะ ดูไว้เฉยๆ อ่ะ อันนี้ปลาหมึกย่าง อ่ะ เดินไปกันต่อ อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ เมี่ยงเหรอ หรือว่าร้านขายขนมถ้วยอะไรก็ไม่รู้ ถ่ายถ่ายไปค่ะ อ่ะ ถ้าทุกคนซื้อเสร็จเราก็มานั่งกินตรงนี้ได้นะคะ นั่งกินอย่างอร่อยอร่อย แล้วก็จะมีกิจกรรมเขาจัดกันขึ้น น่าจะเป็นเจ้าภาพนะคะ แล้วก็ถ่ายไปก่อนดูว่าเขาจะทำอะไรกัน ตบมือตบมือ ตบมือกันนะคะ เดี๋ยวเรารอดูก่อนว่าเขาทำอะไรกัน ไม่ได้ทำอะไร สงสัยยืน ถ่ายรูปหรือเปล่า อ่ะ มาต่อ อันนี้ป้าย อันนี้เจอซินจังทุกคน อันนี้ชินจัง อันนี้น่าจะเป็นแบบตุ๊กตาให้เราวาด แล้วมาเจอน้องๆ เล่นคอนเสิร์ต ร้องเพลง อ้าว ไป มา อันนี้เป็นป้าย 2026 เป็นยังไงบ้างคะ 2026 ทุกคน ใครว่างก็ไปถ่ายรูปตรงนั้นได้ แล้วก็เจอโอท็อป อันนี้ก็จะเรียกอะไร โอท็อป โอท็อปเนี่ยแหละ มีร้านเสื้อผ้าขนมอะไรก็เดิน ก็จะมีคนร้องเพลง น้องๆมาร้องเพลงกัน ทุกคนก็ไปเต้นกันได้ เดี๋ยวไปนั่งจอยไปดูกันได้นะคะ อ่ะ แล้วก็เดินไปกันต่อค่ะ เดินไป ดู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  แต่ไม่ซื้อนะคะ ดูเฉยๆ ดู <laughs> ไป ดูไปนั่นแหละค่ะ ไม่มีตังค์ซื้อ ดูไปค่ะ เดินไป เขาเรียกว่ามาจอยค่ะ มาเดินดูไม่ได้มาซื้อนะคะ เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้าซื้อค่ะทุกคน อ่ะ มีแต่วิวสวยๆนะคะ ที่ชอบถ่ายลงถ่ายรูปก็มาถ่ายตรงแสงไฟนี้ได้เลย อ๋อ สวยมากเลยค่ะ สวยๆจริงๆ ไม่ได้หลอกลวง ไม่ได้จกตา อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเขาเป็นแบบ อันนี้เขาก็ขายเครื่องแบบรูปภาพวาดอะไรประมาณนี้ งานศิลปะ อันนี้ก็สวยๆนะคะ ไป เรายังไง ยังไง เฮ้ย เฮ้ย เอาดูวิวไปก่อนนะทุกคน แล้วน้องๆเขาก็ร้องเพลงกัน เราก็เดินเดินจนปวดขานะคะทุกคน เดินเดินเดิน เดินไม่รู้จะถึงเป้าหมายที่ไหน เดินไปชิวๆ อ่ะค่ะ กิจกรรมวันนี้เราก็สนุกมากเลยค่ะ ไม่ได้ซื้ออะไรกลับบ้านเลยค่ะ